น้องเท็นเห็นแมงมุม แล้วแมงมุมมาจับพวกเรา แล้วน้องจะทำยังไง
ห้ามอย่าทำมันตายนะนะ ห้ามอย่าทำมันตาย เพราะว่ามันก็จะดิ้นไม่ได้ เพราะว่าเราต้องมันยังอยู่ในป่าได้ไหม
แล้วถ้าแมงมุมมันมากัดลูกจะทำยังไง
แมงมุมจะต้องอยู่ในป่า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 
แล้วถ้ามีแมงมุมมันโดดลงมาจากบนฟ้า แล้วมันก็ตีไต่ไต่แล้วมากัดจิตจีของเรา
ห้ามอย่าทำมันตาย มันจะต้องอยู่ในป่าใช่ไหม มันจะต้องอยู่ในป่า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 
แล้วแมงมุมมันนั้นอยากจะไปนอนกับน้องเท็น แล้วน้องเท็นนั้นก็ต้องนอนกับแมงมุมเหมือนเดิม
ห้ามอย่าทำมันตาย มันจะต้องอยู่ในป่าป่า มันจะต้องอยู่ในป่า มันจะต้องอยู่ในป่า
แมงมุมมันชอบกิน มันชอบกินอะไรน้องเท็น
มันชอบกิน มันชอบ มันชอบ